อาการกระดูกโปนตรงโคนนิ้วเท้าเกิดจากการใส่รองเท้าหน้าแคบหรือรองเท้าที่ไม่เหมาะสมกับสภาพเท้าของตัวเองอย่างเช่นรองเท้าส้นสูงนะคะ มีลักษณะจะเหมือนมีก้อนบวมตรงบริเวณโคนนิ้วเท้า บางครั้งก็เจ็บ บางครั้งก็ไม่เจ็บ สามารถแก้ได้โดยการยืดนิ้วเท้าโดยใช้มืออีกข้างกำบริเวณหัวนิ้วเท้า แล้วก็ยืดแล้วก็หมุนเบาๆ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นบริเวณโคนนิ้วเท้า ซึ่งควรทำเป็นประจำทุกวัน ซึ่งถ้าสมมุติว่าปวดมากอ่ะก่อนยืดเราสามารถทายาที่แบบช่วยบรรเทาอาการปวดได้ เพื่อลดการเจ็บปวด ซึ่งนี่คือนางแข้งเป็นยานวดที่มีส่วนผสมของสารสกัดสมุนไพรที่จะช่วยลดอาการอักเสบและปวดบวม แล้วก็จะมีกลิ่นหอม ลักษณะเนื้อยาก็จะมีเหมือนเป็นเม็ดสารสกัดที่เราใช้เทคนิค encapsulate ยานี้ก็จะช่วยละลายพวกก้อนเลือดก้อนลมได้เป็นอย่างดี ทาก่อนการยืดทุกวันเป็นประจำ จะช่วยลดอาการอักเสบปวดบวมบริเวณนี้ได้ค่ะ